ขอบอกว่ากว่าพี่พี่จะประสบความสำเร็จเนี่ยพี่ก็แลกอะไรหลายอย่าง มันต้องแลกด้วยจิตวิญญาณของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่กังวลก็คงจะเป็นร่างกายนะคะนักกีฬาทุกคนจะมีการบาดเจ็บ มันก็เลยทำให้ร่างกายเราอะคือมันเหมือนทำร้ายมันตลอดอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกๆครั้งที่จะมีการแข่งขันแต่ละแมตช์เงี้ยมันก็จะมีช่วงที่เราเครียด มันก็จะมีการร้องไห้ สำหรับพี่นะพูดกับตัวเองอยู่เสมอว่า power ของพี่อะคืออะไร power ของพี่คือเธอต้องทำได้ค่ะ ปัญหาอะไรก็ตาม ถ้าเราบอกตัวเองว่าทำได้ ยังไงก็ทำได้ พี่ก็เลยเป็นหญิงแกร่งทุกวันนี้ เห็นไหมผู้หญิงอย่างเราขนาดพิการเราก็ยังเป็นตัวแทนได้แถมเรามีลูกได้อีกต่างหากมีลูกเราก็เลี้ยงลูกด้วยตัวเองอย่างเงี้ยนี่ <laughs> อวดตัวเองก็มีด้วย <laughs> สายสุนีย์ จ๊ะนะนักกีฬาวีลแชร์ฟันดาบทีมชาติไทยที่เพิ่งได้เหรียญทองจากรายการพาราลิมปิกที่ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นที่พี่แววต้องเล่นกีฬาวีลแชร์ฟันดาบ เนื่องจากว่าพี่แววพิการนะคะ ตอนที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วรับรู้ว่าตัวเองไม่สามารถที่จะเดินได้ตลอดชีวิตนะคะจำได้ตอนนั้นอายุ สิบเจ็ด ปี มันเหมือนเรามีความรู้สึกว่าเราทำไมต้องฟื้น เราโทษชะตาชีวิตทุกอย่าง แต่วันหนึ่งอ่ะเราได้ไปเจอคนที่เป็นมากกว่าเราเนี่ยพี่ได้ไปเรียนในศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการหยาดฝน พี่ก็เจอเหมือนคนพิการมีลักษณะมากกว่าเรา คนพิการเหมือนเรา บางคนขาขาดแขนขาด ตาบอดอีกเขาใช้ชีวิตแบบเหมือนใช้ชีวิตมีความสุขได้และแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้แบบกล้าที่จะแบบนับหนึ่งใหม่ คิดว่าเออไม่เป็นไรเราเราพิการแต่อย่างน้อยเรายังมีมือที่ดูแลตัวเองได้ สองคือเหมือนเรามีสมองที่จะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำแล้วหลังจากนั้นมาเล่นฟันดาบแล้วก็รู้สึกว่าเออเหมาะกับเราด้วย แล้วก็หลายๆคนก็มองว่าเรามีโอกาสมากกว่าได้ไปถึงระดับโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสมาคัดเลือกเป็นทีมชาติ พี่เล่นมา หก สมัย แต่ทุกๆสมัยทุกๆสี่ปีจะมีการแข่งขันระดับโลกเงี้ย ไปทุกแมตช์ได้เหรียญทุกแมตช์ถึงแม้จะไม่ได้เหรียญทองเงี้ยค่ะ
สามร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ได้ได้ติดตามดูใช่ไหมคะ
ดูตลอดเลย
อื ม
เที่ยงคืนก็ดู ดูสดตลอดเลยครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากเสื้อไปให้ตัวหนึ่งนะคะ พร้อมลายเซ็น ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ ค่ะ มารู้จักกับอุปกรณ์กีฬาฟันดาบกันหน่อยดีกว่านะคะ อันนี้คือเสื้อของพี่นะคะ จะมีเสื้อของพี่เห็นไหม S จ๊ะนะ Thailand ก็จะมีเสื้อชุดเสื้อชุดกางเกงนะคะ แล้วก็ถุงมือ อันนี้คือถุงมือเอเป้ ฟอยล์ดาบฟอยล์ต้องใช้ถุงมือแบบนี้ แล้วก็ดาบเซเบอร์ก็จะเป็นถุงมือที่มีฟอยล์ แล้วก็ดาบ อันนี้ดาบดาบแรกนะที่พี่ได้เหรียญทองในพาราลิมปิกก็คือเรียกว่าดาบเซเบอร์เห็นไหมคะ ดาบเซเบอร์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต่อมาวันที่สองที่พี่ได้เหรียญทองอีกก็คือดาบฟอยล์ ต่อมาดาบนี้คือดาบเอเป้ค่ะเห็นไหมดาบนี้เป็นดาบหลักของพี่แววเลยค่ะ เพราะว่าเป็นดาบที่พี่แววชอบและถนัดมาก แล้วก็ไม่ต้องใช้ ความคิดอะไรมากมาย เพราะเป็นดาบที่แทงแทงใครแทงเร็วก่อนไฟขึ้นก่อนเห็นไหมก็จะมีปลั๊กไฟ เพื่อเสียบเพื่อให้เห็นได้คะแนน พูดถึงวินาทีตื่นเต้นที่สุดในแมตช์แข่งขันแมตช์นี้ก็คือวันที่แข่งวันแรกของดาบเซเบอร์ค่ะเพราะว่ามัน สิบสี่ เท่าสุดๆของสุดๆอ่ะแล้ว
Having a little think here.
แววเชื่อว่าคนดูคงตื่นเต้นเหมือนกันแล้วสุดท้ายพี่แววแทงออกไปเขาก็
Which way do I go? What to do next?
แทงพี่ก็แทง
Both go out on the attack.
แต่สุดท้ายกรรมการให้เราเป็นฝ่าย
Now.
ชนะ
The referee.
มันมันเกินคาดหวัง ทุกวันนี้ยังแป๊บๆนอนไม่หลับเป็นบางครั้งถ้าตื่นขึ้นมา ก็จะเฮ้ยทำได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย นี่ไง Wheelchair Fencing Women ใช่ไหมคะ ทั้งสวยทั้งหนักค่ะ ขอบอกว่ากว่าพี่พี่จะประสบความสำเร็จเนี่ยพี่ก็แลกอะไรหลายอย่าง มันต้องแลกด้วยจิตวิญญาณของเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่กังวลก็คงจะเป็นร่างกายนะคะ นักกีฬาทุกคนจะมีการบาดเจ็บนะคะ เพราะว่าการฝึกซ้อมอ่ะก็จะหนักกว่าการแข่งขัน มันก็เลยทำให้ร่างกายเราอ่ะคือมันเหมือนทำร้ายมันตลอด พี่ก็มีปัญหาเรื่องมืออ่ะชาจะต้องผ่ามีพังผืดอยู่ที่ข้อมือเพราะใช้งานเยอะอะไรเงี้ย และสิ่งที่กังวลมากๆที่สุดก็คือด้วยความพิการของตัวเองนะคะ พี่จะมีแบบเหมือนประจำโรคประจำตัวก็คือมีการติดเชื้อเกี่ยวกับระบบปัสสาวะของตัวเองเนี่ยก็เลยกังวลใจเรื่องนี้มากกว่าค่ะ แล้วก็ทุกๆครั้งที่จะมีการแข่งขันแต่ละแมตช์เนี่ยมันก็จะมีช่วงที่เราเครียด มันก็จะมีการร้องไห้ระหว่างทางกว่าที่เราจะประสบความสำเร็จปัญหาในร่างกายเราปัญหาเรื่องจิตใจเลยไม่พอก็จะมีปัญหาครอบครัวเพราะครอบครัวก็จะไม่มีรายได้อะไรเลย เราประสบความสำเร็จผลพลอยได้ก็คือมีเงินรางวัลก็คือมา support ครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะ Power of now ของแววคือ You can do it now สำหรับพี่นะพูดกับตัวเองอยู่เสมอว่าเธอต้องทำได้ค่ะส่องกระจกมีปัญหาอะไรก็ตามคุยกับเขา บอกกับเขาว่าเธอต้องทำได้ พี่ก็เลยเป็นหญิงแกร่งทุกวันนี้ การที่พี่เป็นตัวแทนให้กับสังคมรับรู้ว่าเนี่ยพี่เป็นคนพิการคนหนึ่งที่เหมือนมีชีวิตครึ่งชีวิตสุดท้ายอ่ะชีวิตของพี่สะท้อนให้สังคมเห็นว่าเนี่ยถึงแม้เขาพิการอ่ะเขาก็สามารถดูแลตัวเองได้ เขาสามารถดูแลครอบครัวได้ และที่สำคัญที่สุดเขาสามารถเป็นตัวแทนทีมชาติทำให้หลายประเทศเป็นร้อยประเทศอ่ะรู้จักคนไทยรู้จักประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยภูมิใจในตัวเองค่ะ